สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
Watch Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ reaction น้องวง TREASURE ถูกต้องจ้า
Treasure
ก็คือ TREASURE World Map อีกแล้ว
Map ต่ อกันเลยครับ
ใช่ EP ที่แล้วเราไป
เที่ยวที่โอซาก้า
เที่ยวที่โอซาก้านะคะ EP 2 นี้จะไปที่ไหนน่าจะเป็นฟุ
ฟูกุยอะไรแอนนาโกยา
กิกับนาโกย่านะคะ EP 2 นะคะ
ใช่แล้วเจ๊
สนุกสนานนะฉัน
ใช่คนเพลินเหมือนดูแบบบล็อกท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
บอกท่องเที่ยวแล้วฉันดูฉันก็อยากไปญี่ปุ่น
เออคิดถึงญี่ปุ่นเนาะแต่ยังไม่เคยไปหรอกแต่อยากลองไปบ้าง
เนาะ <laughs> แล้วมึงจะพูดถึงญี่ปุ่นทำไม
เออก็แบบคิดถึงความเป็นญี่ปุ่นเออบรรยากาศการท่องเที่ยว
บรรยากาศการท่องเที่ยว เดี๋ยวเราไปดูดี กว่า
That's what I meant
ว่าอันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับถูกต้องครับและ
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
WatchWhy มี Membership นะ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า
Exclusive for member จ้า
และที่สำคัญเรายังมีปุ่ม
Super Thanks ค่ะ
ถูกต้องครับ ให้กำลังใจพวกเราได้ชอบคลิปนี้เป็นพิเศษ กด Super Thanks ให้เราได้นะครับผมฝากด้วย
Super Thanks ได้เลย
และที่สำคัญอย่าลืมตามเรื่องเต็มได้ใน Facebook ฝากด้วยนะครับทุกคน
Facebook อือ
ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ย จบไปแล้้วอย่าลืมตามดูเต็มได้ใน
จบไปแล ว
Facebook นะคะ
Facebook นะ
อันนี้ก็เป็นไป ฟุ
ฟุกุ
กุอิใช่ไหม
ฟุกุอิเออกับนาโกย่า
ฟุกุอิกับนาโกย่า เธอก็ฟุกุอิก็คือเหมือนไปคอนเสิร์ตนะไปคอนเสิร์ตแล้วก็ได้มีการไปเที่ยวอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
เออไปคอนเสิร์ต เที่ยวเล่นในเมือง
ซึ่งพอดูแล้วเรารู้สึกคิดถึงอ่ะคิดถึงการไปญี่ปุ่นเหมือนที่เคยบอกในโอซาก้า
อืม ใช่
ว่ามัน ประเทศญี่ปุ่นมันเป็นประเทศที่มีเสน่ห์มากเลยนะกับการที่แค่เราไม่จำเป็นต้องไปแลนด์มาร์กอะแต่เรา
อืมไปกินไปเดินเล่น
ไปเดินใช้ชีวิตดูบ้านเมืองเดินถนนเขาอะไรเงี้ย
ใช้ชีวิต มันก็สนุกแล้ว
มันก็จะมีอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจตลอดสองข้างทางร้านรวงต่างๆแค่
ใช่ เออ
เดินในซูเปอร์ก็มีความสุขแล้วและยิ่งอย่างเงี้ยไอตอนที่ไปฟุ
เออ
กุอิอะจุดพักรถเธอ
เออ
มันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือว่าเหมือนฉันเคยดูรายการญี่ปุ่นอะที่แบบว่าแต่ละที่อะจุดพักรถมันจะมีของดีของเด็ด
ประจำจังหวัดเออเหมือนไอ้นี่ใช่ไหมขนม
ประจำจุดพักรถ
ขนมอะไรสักอย่างอ่ะเออเหมือนบ้านเราอ่ะ
เหมือนบ้านเราอะแต่ว่าอันนั้นคือเขาจะจริงจังมากคือจะเป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆแบบ
อืม
avenue เลยอะมึงแต่ว่าจะเป็นแบบจุดพักรถแล้วแบบมีร้าน
อืม
ของดีของเด็ดประจำ
จังหวัดเขตนี้
เขตจังหวัดนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ลูกก็สามารถ
อืม
แวะกินได้อะไรเงี้ยแล้วจะมีของอร่อยอร่อยกินแล้วดู จากที่ดูเนี่ยก็คือน้องๆเนี่ย enjoy eating มาก
จอย eating กันมานี่ทำให้หิวเลยแบบโอ้
เนาะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาตี 1:30ทุกคนบอกแล้วตอนนี้ตี
จริง
1:30 แต่ว่า
จะตีสองแล้วอะ
พอดูแล้วเนี่ยคือหิวมาก
หิวมากมันแต่ของน่ากินอ่ะ
อยากกินตามน้องทุกอย่าง
Oh my god
ไอ้ที่เป็นเหมือนเป็นซาลาเปาน่ากินมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ ลูกใหญ่มากของ
แล้วดูไส้แบบไส้แบบดูจุยซี่มากไส้ดูจุยซี่มากน่ากินมาก
โอ้โหแน่นอ่ะ <gasps> โอ
ประทับใจ้ อ่ะ
จริง
ฉันแบบแล้วของหลายอย่างแบบ อูด้งร้อนๆแล้วแบบว่า
อืม
ได้ทุกคน ลองนึกภาพตาม
เออ
เวลาเราซดน้ำซุปดัง เคี้ยวเส้นดัง
เออจริง
แล้วก็ มันละลายในปาก
จริงแล้วเราก็กลืนลงไหมคอยได้ไหม
ขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหม
คอยได้ไหม
ขอน้ำซุปอีกได้ไหม
คอยได้ไหม เนี่ยทุกคน
และได้เกิดว่า ของทอดอย่างพอมานาโกย่าที่น้องไปกินของทอดเสียงมาดัง
เออ
ขอกินอีกได้ไหม
ขอกินได้ไหม แบบโหเขาราดซอสลงไปบนนั้นเราดู
เธอและน้ำอย่างนั้นมันอร่อยมากแล้วกินกับกะหล่ำปีฝอย
มึงแล้วกูรู้สึกกูชอบกะหล่ำปีมาก
กะหล่ำปีฝอย
กะหล่ำปีฉันอยากกินกะหล่ำปีคลุกข้าวอ่ะแล้วก็ซอสอะไรอย่างเงี้ย
เธอถ้าเกิดฉันน่าจะจอยแล้วแบบมันจะชอบมีแบบว่าแบบน้ำสลัดงา
เออ
เอาข้าวเธอสั่งชุดหมูทอดถ้าเธอเอากะหล่ำปีไปเอาหมูมาให้ฉันกิน
อืม เออเออ
ก็หมูข้าว
กับกะหล่ำปี
ข้าวญี่ปุ่นร้อนๆโปะด้วยกะหล่ำปีซอยแบบบางๆ
กะหล่ำปี แล้วก็โรยด้วยซอส
แล้ว ราดด้วยน้ำสลัดงา
โอ้โห
แล้วมันจะฟินแค่ไหนแก
เออ
เสียงและฉันจะเสียสละกินหมูทอดให้แกเองมันดัง
โอ้ เออได้ยินรู้เลยว่ามันต้องแบบกรุบมากอ่ะแบบ
แล้วมันร้อนด้วย
อะไรมันร้อนด้วย
จริง อีกอย่างหนึ่งที่อยากไปคือโปเกมอนเซ็นเตอร์ฉันเคยไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ที่ซัปโปโร
เออเต้ยได้ไปปะ มันเป็น center ใหญ่เลย
บอกเลยว่าถ้าเกิดติ่งโปเกมอนอย่างฉันเนี่ย
เธอแตะปะ
เข้าไปแล้วมีสิทธิ์ล้มละลาย
หลง เธอได้อะไรบ้าง
ฉันได้ตุ๊กตา มา 3-4 ตัว
หรอ
แบบตุ๊กตาแบบน่ารักแบบมึงเข้าไปอ่ะแล้วมึงจะมีตุ๊กตาตั้งแต่โปเกมอนเบอร์หนึ่งยันเบอร์ล่าสุดให้มึงอ่ะคือเวลาในโปเกมอนใช่ไหมมันจะมีว่าโปเกมอนหมายเลข1หมายเลข 2หมายเลข3หมายเลข4จนถึงแบบหมายเลขที่พันกว่ามึงมีให้มึงเลือกทุกตัวมึงเข้าไปแล้วมึงอย่างเงี้ย
จริงเหรอ เออ เออ อืม ตั้งแต่เราเก็บกระดาษแผ่นในถุงขนมอะไรเงี้ย
ใช่แต่อันเนี้ยคือมีทุกอย่างที่มึงต้องการในโปเกมอนเซ็นเตอร์
เวอร์ชันนั้นนะ เกมอนเซ็นเตอร์
ไปแล้วหมดมีร้อยหมดร้อยมีล้านหมดล้านมีแสนหมดแสนมีหมื่นหมดหมื่นมีพันหมดพัน
หมดละ สวรรค์ของคนชอบเนาะ figure อะไรพวกเนี้ย
จริงเธอละคือมันเป็นประเทศที่มีความสุขกับการที่แบบว่าเราแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือไม่ว่าแต่เราจะเป็นแฟนอนิเมะหรือว่าจะเป็นอะไรแค่ได้ไปก็ happy ฉันเชื่อว่าเธอจะเป็นประเทศที่เธอไปแล้วเธอ
เออ
happy แล้วน้องก็ดู happy มากๆโดยองจัดวันเกิดไปเลย3 รอบ
เออ รอ กินเค้กจนอ่วมเลยแต่น้องดูดีใจมาก
ชอบมากที่บนคอนเสิร์ตแล้วเขา โดนผลักหน้าจุ่มเค้กโดนพี่ๆแกล้งผลักหน้าจุ่มเค้กไป
จริง นี่อยากกินมีเค้ก
ลูกเจี๊ยบเค้กลูกเจี๊ยบแบบ
เค้กไข่เออเค้กลูกเจี๊ยบอ่ะ
เกมปิ้งเหมือนไอ้แม่ปิ้งเหมือน
มึง มึงเหมือนในเกมเลยอ่ะเนื้อเขาอ่ะ
ทุกคนอันนี้บอกไว้ก่อนนะคือสมัยเราเด็กๆอ่ะมันจะมีเกมปิ้งปิ้งปิ้งเนื้อบาร์บีคิว
รุ่นเก่าสมัยเราอ่ะ ทุกคนน่าจะต้องยุคเราแล้วไหมอ่ะหรือยังไงวะ
ถ้าเกิดคิดว่ารุ่นเราอ่ะนะรุ่นเราอ่ะน่าจะทันนะไอเกมปิ้งเนื้อบาร์บีคิวอ่ะแต่น้องๆอาจจะไม่ทัน
พี่ฮูกอ่ะน่าจะทัน ใช่ไหม
แรงใช่
ไม่ก็คือแบบรุ่นเราไงเดี๋ยวนี้ไม่ยังมี
ถูกต้อง เกมนี่นี่นี่ภาพนี้
นี่ทุกคนเกมย่างเนื้อเล่นได้ไม่ใช้เน็ตอ่ะ
นี่นี่
เนี่ยทุกคนมันคือเกมนี้
เนี่ยทุกคน ให้ทุกคนดูเดี๋ยวจะไปเดินไปให้ทุกคนดูฝากก่อนนะคะทุกคนมันจะเป็นเกมปิ้งเนื้อบาร์บีคิวเว้ย
เออ แล้วคือแบบเนื้อฮารุที่มันคือเนื้อที่ฮารุโตะปิ้งอ่ะโดยแบบ
นี่
ไม่มีข้อครหาค่ะ
มันเป็นเกมอย่างนี้ทุกคนแล้วเราต้องปิ้งเนื้อไม่ให้มันไหม้เพื่อทำคะแนนนะคะ
แล้วใช้เน็ตไม่ต้องใช้เน็ตเล่นด้วย
ไม่ต้องใช้เน็ตด้วยค่ะทุกคนไปโหลดเกมปิ้งเนื้อบาร์บีคิวมาเล่นได้
ไม่รู้เดี๋ยวนี้มันมีเวอร์ชั่นแบบ เวอร์ชั่นใหม่หรือยังนะ
ไม่มีแล้วเกมมันตายไปกับเราแล้วมั้งเนี่ยมันจะมีสกอร์ด้วยทุกคนแล้วจิ้มน้ำจิ้ม
เกมมันตายไปแล้วเหรอ เออนี่ โอ้ยขำ
สนุกมากและคือแม่เกมไม่มีอะไรนะแค่ปิ้งเนื้อให้มันสุกอะ
แค่ปิ้งเนื้อให้มันไม่ไหม้อ่ะแล้วก็จะได้คะแนนให้ไม่ดิบอ่ะเออ เนี่ยก็แต่ว่าสนุกแต่ว่าสนุกย่างมันซะมาย่างเนื้อ
แต่ว่าสนุกมาก ความสนุกยุค Y2K
ปิ้งเนื้อ
เธอ และฉันชอบมากที่แบบว่าเขาเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์วันเกิดโดยองคือพี่ๆแบบว่าแบบ
เออเอ็นดูนะ
ในเมื่อไม่เนียนแล้วอ่ะก็ไม่เนียนไปเลย
ก็คือไม่เนี่ยไปเลย อยากกินเค้กไก่ว่ะ
อยากกินปิ้งเนื้อ
อืม ต้องโดนซะแล้วไม่ไหวแล้วยากิ
บอก เลยว่าหิว
อยู่จริง
หิวจริง
เนี่ยจะตี 2ละ
จริง
ต้องขออนุญาตเดี๋ยวจะลาตัวเอง
จินดาปะจินดาปะ
เปิดเหรอ
เปิดถึงดึกดื่น
มึงอย่ามานะพวกเอ้ยจริงเหรอไม่เปิดแล้วมันปิดแล้ว
เปิดถึงดึกดื่นค่ะตี 4ตี 5 เขาว่าเปิด
ไม่ไหวแล้วไม่ย่อยแล้ว
เราก็ไม่ควรค่ะ
เออ
แต่ว่าวันนี้เราขอตัวก่อน
ขอตัวก่อน
และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเห็นว่า EP 3 มาแล้ว
เออ
EP 3 มาแล้วแต่เดี๋ยวรอดูนะว่าซับไทยจะมาเมื่อไหร่นะคะทุกคนแต่ยัง่ไงก็เดี๋ยวจะมาทยอยมา
ใช ทยอยมาสลับมาบ้างอะไรอย่างงี้บ้างบ้างมาบ้าง
อาจจะมาบ้างไม่มาบ้างก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเรานะคะอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวจะมีการสลับปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะทุกคนก็ฝากไว้นะครับยังไงเราก็ยังไม่ทิ้งทูเมไปไหนแน่นอนนะครับผมเพราะเราก็คือทูเมหนึ่งในนั้นด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกๆคอนเทนต์ของ
ไม่ทิ้งแน่นอน ถูกต้องแล้วจ้า
WatchWhy Channel เลยจ้าแต่ถ้าสมมติว่า
เย้
สัปดาห์ไหน เราไม่ได้ทำคอนเทนต์ของ TREASURE ก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆและใน playlist ของ TREASURE นะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่เลยนะตั้งแต่
อืม
เสียงขวัญมุ่งในชายล้วนอะไรเงี้ยโหนานมากนะครับผมก็
โอ้โหใช่แต่แรกๆเลยอะ playlist เยอะมาก
ฝากด้วยนะครับผมวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อน
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย